ต้องมีคนฆ่าเขาและพยายามทำให้เป็นเหมือนว่าเขาฆ่าตัวตาย ผมคิดว่าคนร้ายตัวจริงเป็นคนฆ่าเขา เพื่ออำพรางคดี
คุณเป็นใครครับ แล้วรู้ชื่อผมได้ไง
ก็ผมไงครับหมวด ผู้กองยอดชาย ตอนนี้ผมมาที่โรงพยาบาลนพเวชตามที่หมวดบอกแล้ว
โรงพยาบาลนพเวช ผมไปบอกคุณอะไรแบบนั้นตอนไหนครับ
หมวดเป็นคนบอกผมเรื่องโรงพยาบาลนี้เองนะ แล้วทำไมตอนหลังหมวดถึงบอกไม่ให้ผมมา มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ
คือคือตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่ผู้กองบอกผมก่อนครับว่าผู้กองเนี่ยทำงานที่ไหนสังกัดอะไรแล้วรู้จักผมได้ยังไง คุณ คุณ อะไรวะ